คุณเชื่อไหมว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ได้ด้วยความหวัง แม้มันจะเป็นความหวังเพียงริบหรี่ แต่มันก็ยังพอที่จะทำให้ชีวิตก้าวต่อไปได้ โดยเฉพาะแม่สาวน้อยคนนี้ ทุกคนเรียกเธอว่า เพล ในทุกๆเช้า เธอมักจะมานั่งอยู่ที่นี่คนเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำขอที่เธอจุดธูปขอเรามา เราจะทำให้เธอ สมหวังได้หรือเปล่า <laughs> หลายครั้งที่มนุษย์ชอบลืมตัว ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองนั้นเป็นอมตะ ไม่มีวันเสื่อมสลาย คิดเพียงแต่ว่าต้องก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆมารบกวน สำหรับมนุษย์บางคน การร้องขอคือหนึ่งในนั้น ไม่ว่าจะแลกด้วยสิ่งใด เราเฝ้ามองมนุษย์มานานแล้วก็เห็นในสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน ตลอดทุกยุคทุกสมัย เมื่อใดที่พวกเขามีผลประโยชน์เกื้อหนุนกัน ก็อยู่ด้วยกันได้อย่างผาสุกไงล่ะ ดูเหมือนจะดีใช่ไหมล่ะ <laughs> น้อยคนนะที่จะฝืนกระแสโลกแห่งความโลภแล้วหันหลังให้กับผลประโยชน์ ใครบ้างล่ะจะปฏิเสธเงินทองที่มากองอยู่ตรงหน้า ต่อให้มูลค่าของมันจะไม่ได้มากมายอะไร แต่มันก็คือสิ่งที่เกื้อหนุนกันไปในสังคมของพวกมนุษย์ ไม่เว้นแม้แต่เด็ก จะบอกว่ามันคือธรรมชาติของพวกมนุษย์ตั้งแต่กำเนิด ก็ไม่ใช่ แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรล่ะ ในวันนี้แม่สาวน้อยคนนี้กำลังจะได้รู้กับตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอควรรู้ได้แล้วว่าในโลกแห่งนี้ ไม่มีอะไร ได้ดั่งใจเราทุกอย่างหรอกนะ เธอควรกลับไปทบทวนสิ่งต่างๆมากมาย ที่จะเกิดขึ้น หากเธอไม่ยอมฝืนตัวเองในทุกๆความคิดและการกระทำ ถ้าไม่เป็นแบบนั้นน่ะ เราก็ช่วยไม่ได้ ยังไงก็ตาม เราคงต้องปล่อยให้เธอได้เรียนรู้ว่าแท้จริงแล้ว อะไรกันที่สำคัญกับตัวเราพอๆกับเงินทอง คนรอบข้างยังไงล่ะ และในที่สุดโอกาสก็มาถึง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการแสดงความต้องการที่แตกต่างกันออกไป ทุกครั้งที่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เธอก็ไม่ได้ทุกข์ใจอยู่คนเดียวหรอก เป็นเรื่องจริงที่พวกมนุษย์หลีกหนีความทุกข์ไม่ได้ พวกเขาไม่สามารถติดสินบนให้ความทุกข์ออกไปจากชีวิตพวกเขาได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะสามารถทำได้ นั่นก็คือ ความพยายามที่จะฝึกตนให้เป็นคนที่มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ รวมถึงตัวเองด้วย เมื่อวันเวลาผ่านไปหลายสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากเรา แต่เธอสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างผลประโยชน์มากมายอย่างมหาศาล เหมือนกับดอกไม้ที่แสนงดงาม เธอค้นหาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ช่วยยกระดับความสามารถขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยที่เธอก็คงไม่รู้ตัวหรอกมั้ง ไม่น่าเชื่อเลยว่า จากเด็กที่ท้อแท้สิ้นหวัง ที่เคยจุดธูปขอความช่วยเหลือจากเรา กลับกลายเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากมาย เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขที่ออกไปตามหาข้างนอกก็ไม่เจอหรอกนะ เพราะความสุขอยู่กับเราในทุกๆวัน นับจากวันนี้เป็นต้นไป เราเองก็ไม่รู้เลยว่า เธอจะอยู่ในเส้นทางแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่า เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องของอนาคต แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ เธอได้เปลี่ยนความคิดตัวเอง รวมถึงมุมมองที่มีต่อโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล เราเปลี่ยนโลกทั้งใบไม่ได้ แต่เราพัฒนาตัวเองได้ตลอด เข้าใจไหมล่ะมนุษย์